สวัสดีครับ ผมเต้นมนครับ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone 15 นะ ก็มีหลายข่าวเลยครับ มีทั้งเรื่องของภาพแนวคิดตัวกล่องของ iPhone 15 Pro มีผุดเคสนะครับ เป็นเคสหนังเทียมเผยภาพออกมาละ แล้วก็มีข้อมูลนะครับเรื่องของเครื่องจำลองของตัว iPhone 15 และข่าวสุดท้ายก็เป็นอัปเดตข่าวสารนะครับ ข่าวลือ iPhone 15 จากเจ้าพ่อข่าวลือ เนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรไปชมสรุปข้อมูลกันเลยครับ ข่าวแรกนะครับก็เป็นเรื่องของกล่องของ iPhone 15 Pro นะ ถ้าเป็น iPhone สิบสี่ Pro เนี่ยดีไซน์ของกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ iPhone สิบสี่ Pro ก็จะใช้ดีไซน์กล่องเป็นกล่องสีขาว และที่หน้ากล่องนะครับก็จะเป็นรูปนะครับ iPhone สิบสี่ Pro มาพร้อมกับภาพพื้นหลังลักษณะนี้นะครับ รายงานล่าสุดนะครับบอกว่าตัว iPhone 15 Pro เนี่ยก็จะใช้ดีไซน์กล่องเหมือนกัน ที่จะเป็นตัวเครื่องนะครับพร้อมกับภาพพื้นหลัง ข้อมูลตัวนี้นะครับรายงานมาจาก Maxumo นะอ้างอิงข้อมูลจาก Seller นะโพสต์ภาพใน X โดยในภาพนะครับจะเป็นรูปภาพตัวกล่อง iPhone 15 Pro นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่อง แล้วก็พื้นหลังตัว S เป็นโทนสีดำนะครับสอดคล้องตามข่าวเลยที่บอกว่าตัว iPhone 15 Pro เนี่ยมันจะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่มาพร้อมตัวเครื่องสีดำ ทางด้านวิลเลียมไฟส์นะครับเขาก็ได้ทำภาพพื้นหลังตัว iPhone 15 Pro เนี่ยอ้างอิงจากภาพแนวคิดออกมาก็คือสวยงามมาก แล้วก็ทาง iMoD เองนะครับก็ได้นำภาพนั้นเนี่ยมาปรับแต่งเป็นโทนสีต่างๆนะครับให้สอดคล้องกับข่าวลือของตัว iPhone 15 Pro สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลย ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ข่าวต่อมาก็เป็นเรื่องของสีสันนะครับ เป็นการเผยภาพถ่ายตัวเครื่องจำลองของตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus นะครับ ภาพเครื่องจำลองนี้นะครับ เผยภาพโดย Sunny Dixon นะครับ จะเป็นภาพตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus เป็นเครื่องจำลองนะ โดยภาพนี้นะครับไม่ใช่เป็นภาพจริงนะ ย้ำอีกครั้ง จะเป็นภาพที่สื่อถึงดีไซน์ แล้วก็สีของตัว iPhone 15 และก็ iPhone 15 Plus ตัวเครื่องจำลอง iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus ในภาพเนี่ยจะมีอยู่ สี่ห้า สีนะครับ ก็จะมีสี Blue Pink White Green แล้วก็ Black ซึ่งโดยรวมแล้วตัวสีนะครับก็จะมีความสว่างแล้วก็สีอ่อนกว่าตัวของ iPhone สิบสี่ แล้วก็ iPhone สิบสี่ Plus รุ่นก่อนหน้า ภาพเครื่องจำลองที่เราเห็นในภาพเนี่ยมันก็ยืนยันได้อีกเสียงนะว่าตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus เนี่ยอาจจะนะครับอาจจะไม่มีสีขาวแล้วก็สีแดง Product Red เพราะว่าหลายๆข่าวลือที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบที่จะไม่เห็นภาพตัวเครื่องสีขาวแล้วก็สีแดงของตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus เลยซึ่งตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus สีแดง Product Red เนี่ยอาจจะเป็นสีพิเศษก็ได้ที่จะไปเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าคล้ายๆกับสมัยตอนที่ iPhone เจ็ด แล้วก็ iPhone แปด ที่สีแดงเนี่ยเปิดตัวต้นปีมากกว่าเปิดตัวในช่วงปลายปีนะครับ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องเคสนะ ก่อนหน้านี้มันมีรายงานบอกว่า iPhone 15 ก็จะไม่มีเคสหนังเปิดขายอีกต่อไปนะ ล่าสุดเนี่ยทางดวนรุยส์ก็ได้โพสต์ข้อมูลเป็นภาพนะครับ เป็นภาพถ่ายตัวเคสตัวใหม่ ชื่อว่า FineWoven นะครับ เป็นภาพตัวเคสเนี่ยเป็นโทนสีอ่อนๆ ตัวผิวหลังของตัวเคสเนี่ยจะมีสีค่อนข้างสว่างนะครับ แล้วก็สีกรอบตัวเคสเนี่ยจะค่อนข้างมีสีเข้มๆรายงานบอกว่าตัวเคสเนี่ยอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างตัววัสดุซิลิโคนแล้วก็หนังเทียม โดยฝาหลังเนี่ยจะเป็นหนังเทียมที่พิมพ์ลายถักเข้าไป ส่วนกรอบเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นไม่หนังเทียมก็ซิลิโคนนะฮะ โดยตัวกรอบเครื่องเนี่ยจะมีความเข้มกว่าตัวฝาหลังนิดหน่อย อย่างไรก็ตามก็มีผู้มาคอมเมนต์นะครับในโพสต์นี้บอกว่าตัวเคสที่เราเห็นกันเนี่ยอาจจะเป็นเคสปลอม เพราะว่าคำอธิบายภาษาญี่ปุ่นที่มันติดอยู่ในภาพเนี่ยพอมีคนเอาไปแปลแล้วเนี่ยมันเป็นกระดาษคำอธิบายของเคสหนังเดิม ดังนั้นเนี่ยภาพถ่ายเคสที่เราเห็นกันเนี่ยอาจจะเป็นเคสปลอมนะครับที่มีการทำขึ้นมาอ้างอิงตามข่าวลือซะมากกว่า อีกหนึ่งข้อมูลนะครับมาจินบูรายงานข้อมูลว่าภาพเคส FineWoven ที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นของปลอมนะแต่ทางมาจินบูก็บอกว่าเขาก็ได้ยินเรื่องของเคสใหม่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนักก็ทางมาจินบูเองก็บอกว่าจะรายงานให้ทราบภายหลังนะครับ รายงานสุดท้ายก็เป็นการสรุปข่าวลืออีกทีจาก Ming-Chi Kuo นะครับเขาเป็นเจ้าพ่อข่าวลือที่รายงานข้อมูลข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone มาตลอด เขาได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Pro ไว้ดังนี้นะครับ iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max ตัวเครื่องจะใช้กรอบไทเทเนียม ซึ่งจะมีความเบากว่ากรอบเครื่องสแตนเลสของตัว iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max ผู้ผลิตได้แก้ปัญหาการผลิตกรอบไทเทเนียม หน้าจอแบตเตอรี่ของ iPhone รุ่น Pro ละ แล้วก็ได้แก้ปัญหาการผลิต Stack Camera Sensor ของตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus ได้แล้วครับ iPhone 15 Pro Max เป็นรุ่นสุดท้ายที่เข้าสู่สายผลิตจำนวนมากทำให้สินค้าเนี่ยมีพร้อมจำหน่ายในเดือนกันยายน แต่อาจจะมีจำนวนน้อยในการเปิดจำหน่ายในช่วงแรก iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max มีสี Gray Silver Black Blue แต่ไม่มีสี Gold นะครับ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus มีสี Black Pink Yellow Blue และ Green ไม่มีสี White แล้วก็ Red แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทาง Ming-Chi Kuo นะครับก็รายงานข้อมูลว่า iPhone 15 ทุกรุ่นเนี่ยจะมาพร้อมพอร์ต ยู เอส บี ซี Dynamic Island ส่วนสเปคหลักๆเนี่ยก็จะถูกในอัปเกรดในรุ่น Pro อย่างเช่นตัว iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max ใช้ชิป เอ สิบเจ็ด Bionic มาพร้อมปุ่ม Action แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก อี นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะก็เป็นรายงานข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone 15 Apple นะได้ประกาศจัดงาน Apple Event เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ โดยจัดขึ้นในคืนวันที่ สิบสอง กันยายน ย่างเข้าเช้าวันที่ สิบสาม กันยายนตามเวลาประเทศไทย iPhone 15 หน้าตาจะเป็นอย่างไรก็ไปรอดูกันในวันงานเลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iMoD Official ไว้ด้วย ผมเต็น iMoD ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ